ฮัลโหล ฮัลโหล ปุกาดปุกาด วันนี้แอนนี่มีอะไรมาบอกจ้า รถน้ำมันในรุ่น Xpander GT นะคะ MY 23 นะคะแอนนี่พามาดูรถก่อนก่อนที่จะบอกโปรโมชั่นนะคะ มาค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสายครอบครัวและต้องการในส่วนที่แบบว่าอยากได้ส่วนลดเยอะๆหน่อยจะได้ save เงินเนาะต้องเป็นนี่เลยค่ะที่ Xpander GT ในรุ่นน้ำมันนะคะ MY 23 ที่มาพร้อมกับไฟหน้าแบบนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งเป็นไฟหน้าแบบใหม่เนาะอ่ะตัวนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองอยู่นะ และกำลังหาอยู่ในรุ่นนี้นะคะแอนนี่ให้ไปเลยส่วนลด150,000ฟังไม่ผิดค่ะ ส่วนลด 150,000 บาทสำหรับคันนี้ในรุ่นนี้นะคะ หรืออยากจะเลือกแบบออปชั่นชุดแต่งของแถมระบบความปลอดภัยแอนนี่ก็จัดให้แต่งให้เต็มทั่วทั้งคัน แต่ว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ เน้นประหยัดเอาไปเลย150,000จะลดกับราคาตัวรถ หรือจะเอาไปลดในส่วนของเงินดาวน์ก็ได้นะคะ แจ้งมาเลย โทรมาเลยหรือไลน์มาก็ได้นะคะ อยากได้แบบไหนนะคะ เรามาคุยกันนะคะ แอนนี่จัดให้แบบจุกๆแน่นอนจ้า
Drive your ambition, Mitsubishi Motors.